สวัสดีครับ FC และทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับถ้าแอดมินตอบคอมเมนต์ไม่ทันต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับแต่ไว้แอดมินเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง
น้ำตากูจะไหล
ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เรามาว่ากันด้วยเรื่องมหาเศรษฐีครั่งส้มอดีตบิดาเนี่ยก็รับใช้แดงนะครับเพื่อนๆที่มีประวัติไม่ค่อยจะดีใช้ความรุนแรงกับอดีตภรรยาของตัวเองนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ที่ชอบสร้างคอนเทนต์อวดร่ำอวดรวยหรือนะครับชอบคุยโวโอ้อวดเรื่องชีวประวัติของตัวเองนะครับว่าเหนื่อยยากกว่าจะมาถึงจุดนี้แต่นะครับเพื่อนเพราะปากดีปากเก่งนะครับเพื่อนๆอารวาสไปแซ่สลิมเนี่ยตายเลยนะครับเลยโดนแฉออกมาเลยนะครับว่าไอ้เงินที่มั่งที่มีจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง 100% นะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็ชีวิตไอ้คนคนนี้มันมีต้นทุนนะครับเพื่อน <laughs> แล้วต้นทุนเนี่ยไม่ค่อยสะอาดเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยนะครับเพราะอะไรครับเอ้าก็บิดาเนี่ยเคยชี้ช่องกฎหมายนะครับให้ไอ้พวกมหาเศรษฐีที่เป็นนักเล่นการเมืองทั้งหลายเนี่ยหลบเลี่ยงครับเพื่อนๆ <laughs> พูดเป็นภาษาชาวบ้านนะครับมันก็คือการทุจริตคอร์รัปชันนะครับเพื่อนๆจากการใช้ประโยชน์ของช่องว่างช่องโหว่ของกฎหมายที่นักการเมืองเหล่านั้นบางทีมันอาจจะเป็นผู้ร่างหรือออกแบบกันขึ้นมาเองก็ได้อ้าวไม่เป็นไรช่างหัวมันครับเพื่อนๆแต่นะครับคือจะเล่าให้ฟังว่าถ้ามันอยู่ดีๆไม่มาวุ่นวายกับคนยากคนจนที่เป็นสลิ่มเนี่ยนะครับมันก็คงไม่ถูกประจานนะครับไม่ว่าจะเป็นชีวประวัติตัวเองเคยตบตีทุบตีหรือใช้กำลังความรุนแรงนะครับกับอดีตภรรยานะครับที่ตัวเองเป็นคนเคยเอ่ยปากเองว่าตัวเองเนี่ยนะครับรู้สึกผิดหวังนะครับคือไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัว <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอตาปอนไอ้เป๋อไอ้ป่องมันชอบดูคอนเทนต์ของมหาเศรษฐีเนี่ยแหละครับเพื่อนๆที่ชอบมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนยากคนจนไอ้เป๋อไอ้ป่องเนี่ยมันชื่นชมอยู่ครับมันก็แอบมาสอบถามความคิดเห็นของไอ้แอดมึนไอ้แอดมึนก็อบรมสั่งสอนไปนิดหน่อยครับเพื่อนๆบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณยากจนเกิดมาไม่มีอะไรเลยแล้วอยู่ๆจะมาฟุกร่ำฟุกรวยเนี่ยนะครับเพื่อนๆถ้าหากชีวิตไม่มีต้นทุนนะครับยกตัวอย่างทำธุรกิจค้าปงค้าปลาเนี่ยถ้าหากไม่มี connection จากนักการเมืองหรือนะครับสายสัมพันธ์กับนักการเมืองอย่างบิดาเนี่ยมันจะร่ำจะรวยได้ยังไงครับเพื่อนๆ <laughs> หรือการไปลงทุนซื้อหุ้นนะครับของสายการบินบางสายการบินเนี่ยนะครับที่มีการผูกขาดการตลาดหรืออาจจะเป็นเจ้าเดียวในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันต้องมี connection นะครับมีคนรู้ข้อมูลข่าวสารวงในครับเพื่อนๆเชิงลึกครับเพื่อนๆมันถึงประกอบในการลงทุนได้นะครับมันถึงร่ำรวยได้มีเงินเป็นพันล้านแต่พอสะสมไอ้พวกรถสปอร์ตเป็นยังไงครับเพื่อนๆสุดท้ายก็ต้องมาโละขายทิ้งเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเพราะการไม่เข้าใจในการดำเนินชีวิตครับเพื่อนๆมีรถมากมายใช่ว่าจะดีนะครับรถนี่มีค่าเสื่อมราคาทุกวี่ทุกวันครับสุดท้ายพอเจอประสบการณ์แบบนี้เป็นยังไงครับจึงนึกถึงคำพ่อได้เลยบิดาเคยด่าไว้มึงอย่าทำอะไรโง่ๆให้กูเห็นอีกนะครับ โอ้ยงามไส้ไอ้รอตาโปนนี่ถ้าบิดารู้ว่าโพสต์แบบนี้นะครับหรือให้หรือแสดงความคิดเห็นแบบนี้ก็คงจะลุกออกจากหลุมมาด่ากันอีกกับมึงทำอะไรโง่ๆให้กูอับอายอีกแล้วเพราะอะไรก็กูอยู่ดีไม่ว่าดีอุตส่าห์ตั้งตัวมาแบบเงียบๆให้มึงอยู่สุขสบายสุดท้ายมึงทำมาให้โดนแหกโดนด่านะครับชาวบ้านชาวช่องเขารื้อประวัติออกมาตายเลยนะครับเพื่อนไอแอดมึนก็งงว่ามึงจะออกมาโพสทำไมนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าโพสแบบนี้มันไม่ต่างจากลูกหลานเนรคุณนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาขุดผีศพพ่อออกมาประจานนะเป็นยังไงล่ะครับงามหน้าไหมล่ะครับช่วงนี้ก็จะค่อนๆหายไปหรือนะครับเงียบๆไปนิดนึงนะครับเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนการเมืองมันแรงนะครับยิ่งความเป็นความตายของบ้านของเมืองคนไทยที่เขารักชาติรับไม่ได้กับพฤติกรรมมหาเศรษฐีบอกก่อนนะครับที่ทุกวันนี้โลกมันมีมหาเศรษฐีเพราะมันมีสลิ่มที่ยากจนเนี่ยที่เขายอมให้คนร่ำรวยเอาเปรียบครับเพื่อนๆรองเขาไม่สนับสนุนกิจการอย่างของคุณนะครับชุดตัวอย่างหนังสือหรือคอนเทนต์คุณเนี่ยก็มีแต่คนยากคนจนทั้งนั้นแหละครับที่เขาไปสนับสนุนมหาเศรษฐีด้วยกันเขาจะมามองคุณเหรอครับไอ้งามไส้ <laughs> โหหนักเลยกูคราวนี้เพราะต่างคนเนี่ยก็ต่างก้มหน้าก้มตาทำมาหากินอิจฉาริษยากลัวใครได้ดิบได้ดีกว่าครับเพื่อนๆซึ่งแตกต่างจากคนยากคนจนโดยเฉพาะสลิ่มสนับสนุนซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันนะครับคุณลองดูสิครับเพื่อนๆไอ้คณะส้มคณะแดงที่คลั่งกันนะกันหนาคุณเคยไปออกภาคสนามเพื่อช่วยเหลือแนวหน้าหรือช่วยเหลือคนที่เขาน้ำท่วมหรือไม่ไม่มีนะครับเพื่อนไอ้นักการเมืองไทยก็เป็นอย่างนี้และไอ้คนที่คลั่งนักการเมืองเป็นยังไงสุดท้ายก็สันดานไม่ต่างกันนะ <laughs> โอ้โหก็มีแต่คนยากจนสลิ่มทั้งนั้นแหละครับที่บริจาคกันคนเล็กละน้อยกลายเป็นสายน้ำไหลเป็นธารน้ำใหญ่ครับเพื่อนเราถึงปกป้องอธิปไตยของชาติไว้ได้ครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ไอ้ลูกไอ้หลานมหาเศรษฐีเนี่ยมันอยู่สุขสบายนะครับมันกลับมีหน้ามันเนรคุณมาบูลลี่ด้อยค่าคนยากคนจนโดยเฉพาะสลิ่มคุณไปดูสิครับแนวหน้ามีแต่คนรักชาติทั้งนั้นน่ะบ้านเรือนเขาเป็นยังไงยากจนจะตายแต่นี่ทำคอนเทนต์อะไรอวดร่ำอวดรวย <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้โรตาโปนนักการเมืองนะครับแล้วก็ลูกหลานหรือผู้ที่มีส่วนช่วยเหลือนักการเมืองหรือเครือญาติเนี่ยมันก็แปลกครับเพื่อนๆไอ้พวกนี้มีความระโมบโลภมากมีจิตอกุศลไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาชอบดูถูกบูลลี่ด้อยค่าคนรักชาติหรือนะครับเพื่อนๆดูถูกคนยากคนจนนะเพื่อนแต่นะครับในความเป็นจริงไม่เคยมองตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเคยแบ่งปันเอื้อเฟื้อให้ผู้อื่นหรือไม่ไอ้ที่อ้างว่าบริจาคปีละเท่านั้นเท่านี้แหมส่วนตัวก็มองว่าไอ้คนเหล่านี้สร้างชื่อนะครับสร้างประวัติให้กับตัวเองหากวันหนึ่งผิดพลาดก็จะใช้ตรงนี้เป็นการหรือเป็นข้ออ้างในการขอลดหย่อนผ่อนโทษหรือนะครับหนักกว่านั้นคืออะไรครับขอส่วนลดนะครับจากการจ่ายภาษีนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้คือคนร่ำคนรวยนะครับที่มันมีสายสัมพันธ์กับนักการเมืองเวลามันทำอะไรนะครับเพื่อนมันจะไม่คิดเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาครับมันจะต้องมีผลประโยชน์แอบแฝงมีนัยยะแอบแฝงอยู่ตลอดเวลาส่วนตัวจึงมองว่าไอ้คอนเทนต์เหล่านี้นะครับหรือไอ้การคุยโอ้อวดเหล่านี้มันแค่เรื่องขยะครับเพื่อนๆคนเราถ้าหากมันตั้งใจจริงนะครับคุณก็บริจาคไปเลยคุณเห็นแนวหน้าปุ๊บคุณกำเงินไปเลยบอกเนี่ยเงินส่วนตัวผมนะผมให้คุณไปสร้างบ้านถ้าคุณสร้างไม่ได้คุณกลัวไม่สำเร็จเดี๋ยวผมหาบริษัทไปสร้างให้คุณมาเป็นทหารมาเป็นแนวหน้าอาสามาปกป้องให้ผมอยู่สุขสบายเนี่ยผมยินดีเสียสละเพื่อให้เกิดประโยชน์กับครอบครัวของคุณแบบนี้ประชาชนเขาจะไม่ชื่นชมมากกว่าแล้วครับเผลอๆไอ้หนังสือที่อ้างว่าขายดีนักหนาเนี่ยนะครับอาจจะขายดีกว่าเดิมก็ได้ <laughs> โอ้ยงามไส้ถ้ามันมีความสามารถมีเก่งจริงเนี่ยมันจะมานั่งเขียนหนังสือนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนทำไมนะครับเพราะสุดท้ายผลประโยชน์ก็คือเงินที่มันเป็นผลพลอยได้นั่นแหละครับเพื่อนใครกล้ารับประกันครับว่าไอ้เงินเหล่านั้นเนี่ยจะไม่เป็นข้ออ้างในการเอาเงินนะครับที่เคยเป็นสมบัติอดีตบิดาเนี่ยนะครับเพื่อนๆโผล่ขึ้นมาเพราะว่าฟอกอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ส่วนตัวมองว่าสลิ่มที่รักชาติและยากจนเนี่ยเขาไม่ซีเรียสกับการถูกบูลลี่ด้อยค่าหรือถูกหยามเกียรติจากไอ้บรรดาคนร่ำคนรวยนะครับเพราะถึงเขาจะจนเนี่ยแต่เขาก็ไม่เคยเหมือนไอ้พวกคนจนที่คลั่งส้มข้างแดงหรือว่าไอ้คนร่ำคนรวยที่ข้างส้มข้างแดงนะครับที่แห่กันสนับสนุนนะครับไอ้พวกที่คิดโกงบ้านกินเมืองหรือขายชาติขายแผ่นดินนะครับ <laughs> หรือหลบเลี่ยงภาษีนะครับโอ้ยงามไส้นะครับไอ้โรตาปอน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง